โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ห้องเฮ็ดหยังค่ะ
ฮะ
คือว่าโห้ยเก็บทองสิค่ะ
บอ
ตี
คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง
โอ้ด้วยความหักความคิดถึงก็เลยห้องโอ้ยโอ้ย
ที่แรกตั้งใจว่าสิเห็นหน้าพี่หน้าน้องอยู่หน้าเวทีเสด็จมือนี่
บัดนี้เลยบ่เห็นซ้ำ
บัดนี้ก็ซ่องหาทางใดก็บ่เห็นหน้าพี่หน้าน้องก็เลยโอ้ยคิดฮอดพี่น้องเด้น่ะนะ
จังสี่ล่ะพี่น้องรักษามาตรการซอยกันจักหน่อย ที่แรกก็ว่าเสพี่น้องเขามาอยู่บัตรที่สองก็เลยบ่ให้เขามาซ้ำ
แม่ละค่ะเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นสี่น้อยเอ็มออน
บัตรที่สองค่าเพิ่นผลละ เอาเทน
ห่วง
คือว่าเพิ่นบ่ให้เขา
เป็นยัง
กูกับมึงคือหลุดเขามาได้สนะ
เขานั่นบ่เขาเป็นตัวยึดโค้งเหล็กวงระเบียบอยู่แล้ว
ยึดก็ยึดแต่มึงแล้วผู้ใดสิยึดนะมึงอยู่ห่า
เป็นไผล่ะเขาเจ้าถามหาแล้วคนเบิ่งไปลองแนะนำตัวไปเรื่อยๆดู
อันแนะนำตัวแนะนำตัวละเอามาจากทางพุ่นโอ้ยกูเลยสิได้ยางดูอีกเด้
ยางจังน้อยได้สิจอย
เขาเกิดปียางอยู่แล้วยาง
เอามาจากทางพี่ก่อนนะพี่น้องเนาะแนะนำตัวเบ้าเป็นบ่เบ้าเป็น
สวัสดีครับเพลงนุ่นหน่อยดาวลุงกุ้งธินกรครับ
สวัสดีครับผมแพทพิรพัฒน์ระเบียบวาทศิลป์นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สมไม้น้อยดวงเจริญค่ะ
บ่แมน
สวัสดีครับ
บ่แมน
วงศกรครับ
โอ้อายใหญ่มูมาเป็นวงศกร
สวัสดีครับจักรพันธ์ลำเพื่อนระเบียบวาทศิลป์ครับ
ค่ะมาคือเก่าหันละ
สวัสดีครับผมเพลงวลำเสียงอ่อนท็อปนรากรครับ
น้อยๆจะได้มาขนโดกเทบากันนี่
ใกล้ห่างห้างมาหลาย
สวัสดีครับผมเต้าหยองยกคนเดช
นั่นลืมหมดชื่อเจ้าของได้บักกันนี่โดนเอาไหม
สวัสดีครับเต้าหยองยุคคนเดชปัดชิมครับระเบียบวาทศิลป์ครับ
อ๋อโอ้ย
จังสี่เราไปทวงว่าขนหลายก็เลยตกขมา
แม่รุ่น
เดี๋ยว สวัสดีครับผมบาวเต็งเรียกคุมวัดครับผมลูกสาวเจซีครับ
เอาละกูถามข่าวแม่มึงเนี่ย
ถามว่าจังไหน
บ่แม่
ผมมาจังไหนสีมาอยู่
มาอยู่
มา
มึงหูบ่ว่าเกิดอีหยังขึ้น
เกิดอีหยังละบัด
อีโบดเขียดว่าบ่ได้มาเต้นน้ำมู
บ่ได้มาเต้น
เออ
เป็นหยังบัดนี่
จุดเฮียนเลยอีโบดอ่ะ
เดี๋ยวมึงจะถามเรื่องเมซี่เดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
ถามมันเนี่ยมันไปวัดกับอันหมาอยู่หน้าบ้านนี่
กูบอกว่าอย่าเกียงเอาพูดต่อมาร
ถความหมู่บ้าน
สวัสดีครับผู้สืบสานงานศิลป์ครับหนึ่งดินเศรษฐวิทย์ระเบียบวาทศิลป์ครับ
เสียงรอให้เนาะแต่ว่ารับตาฟังกันด้วยพี่น้อง
เป็นหยังเขาวางสั้นเป็นหยัง
เขาจะว่าไว้รุ่นเอามาทั้งนี้ค่ะบัดนี้ทั้งนางเอก
เอา
เออเจ้าก้อนหันละเจ้
เอาก็เห็นยางไปทางพุ่นเนาะ
เอาบอมเอากันยืนนั่นมันกะสิบังเจ้าตะนอกันลบมาจากน้อย
บ้าแบบผู้ชายมันคือไก่ชิดจ้อฮอดหนาเขาพุ่นเนาะ
ว่าเป็นอย่างพ่อไก่ที่สนิทเหมือนแฟนผู้ชายอยู่แล้ว
จังสีแล้วค่ะผู้หญิงมันลูกแม่น้อย สวัสดีค่ะส้มเช้งอรุโนไทยระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
ค่ะมาคือเก่าค่ะไปใส่บ่ได้ดอก
สวัสดีค่ะน้องแตวสุกัญญาระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแบมกิษณีระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
โอ้ยยังบอกงานโดดเสียงกันเลยมาเซ็กซี่แทหนู
โอ้ยแต่ก็ปีใหม่เราไม่ได้เศร้าอยู่
ตี้
บ่ค่อยพักผ่อนเด้อ
สวัสดีค่ะน้องเบนชลดาระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
ขี้นิกได้แต่งหน้าให้ลูกมือนี่
พี่นิกโทนค่ะ
อุ้ยตาจะได้มาเหลี่ยมคือสากไม้วงเฮ้าแท้ มึงอย่าหลับดูหลักกูยันตากล้องตาบอด เอาแนะนำค่ะ
สวัสดีค่ะน้องจุ๋มชานิดาระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
ค่ะฝากไว้น้ำแนกกันแล้วกันครับพี่น้องนี่คือหน้าคือตาของศิลปินสุภูทุกคนขึ้นบ่ท่านในเมิดเด้
แมนค่ะ
เออ
ทางหลังอยู่อาญะอยู่หลาย
อย่าใส่คำว่าอาญาอี
เป็นหยังเขาวางสั้น
มันดูบ่สุภาพ
เอาใส่เขาว่าจังไหนสั้น
เลี้ยงสวยรวยใส่ลาย เอาแนะนำอยู่บ่ค่ะผู้นี่
ฮะ
แนะนำจักหน่อยในยานพี่น้องลืม
บ่
เทนบ่แนะนำบ่ได้เด้
เออ
ไปยกหน้ามาใหม่
ไปยกหน้ามา มึงว่ามีหลักฐาน แล้วไปย้อมสีผมเอาเห็นบ่นี่ แล้วไปย้อมสีผมงานนี่โดยเฉพาะ
อันนี้ไม่แท้
มึงสังเกตว่าดี
ครับกะขอกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้มีพระคุณทุกๆคนนะครับ ผมกับผู้เก่านั่นแหละครับ เอกภักดีนะครับ ผู้บริหารทีมงานระเบียบวาทศิลป์พาลูกพาเต่าหาอยู่หากินมื้อนี้ไปออกโอ้ได้หลายงานอยู่ปีนี้เนาะปีนี้ออกได้ตั้งว่า10พอถึง10บ่
ค่ะ อย่าว่าหลายงานต่อป้าป๋า
7งานมื้อนี้ล่ะ
ท่านได้ค่าถุงน่องขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้ มีแต่สั่งเอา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 ล่ะเบิ่งงานว่าสั่น
เอาเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นกะสีขึ้นนะเฮาล่ะแม่